สำหรับชาวราศีกันย์นะครับนะดวงการเงินเนี่ยจะเป็นอย่างไรในเดือนมีนาหกเจ็ดนี้นะครับนะไพ่สองเหรียญเนี่ยขึ้นมาเขาพูดถึงอะไรนะตามตำราเขาได้กล่าวไว้ว่าสองเหรียญเนี่ยแปลว่าหมุนเงินนะเขาบอกว่าหมุนกันติ้วติ้วเลยทีเดียวนะครับมีภาวะเงินตึงมือสำหรับชาวราศีกันย์นะครับอาจจะต้องทำใจสักนิดนึงหรือว่าต้อง ต่อสู้ฝ่าฟันสักนิดหนึ่งนะมันก็เหมือนกับเกลียวคลื่นข้างหลังแหละนะเขาเรียกว่ามันยังไม่คงที่เท่าไหร่ในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็บอกว่าโอ้โหบอกอาจารย์ทำไม่รู้กี่งานแล้วหัวหมุนไปหมดเลยทีเดียวนะหมุนกันติ้วติ้วติ้วนะเออเขาบอกว่ามีความเครียดนะจะจดเงินจดทองแหมมันเครียดไปหมดนะครับนะโอ้ถึงขั้นเดทเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่า ชีวิตคุณเนี่ยนะ เขาเรียกว่ามันจะแย่ก่อนก่อนที่จะดีเอาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะแต่แต่อะไรนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยในเดือนมีนาเนี่ยคุณต้องหาผู้รู้นะ ที่ชี้นำในเรื่องการเงินเนี่ยให้ไปในทิศทางที่ดีนะครับถ้าว่าตัวเราเองเนี่ยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆประมาทไปเรื่อยๆนะเงินหมุนเงินไปเรื่อยๆไม่ดีแน่นอนต้องบอกงี้ก่อนเนาะคุณเองอาจจะต้องแบบเฮ้ยมีกำลังใจก่อนนะขั้นต้นมีกำลังใจที่จะฝ่าฟันนะครับนะอ่ะงานเยอะก็จริงนะแต่ก็หางานที่ว่ามันได้เงินเนี่ยนะปลดหนี้ปลดสินด้วยนะครับและชีวิตคุณก็จะดีขึ้นนะครับ